ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กันใน <coughs> สิบเอ็ด อันดับแซนที่เก่งที่สุด นะ เก่ง เก่งจริงๆ เก่งมาก แต่เสียงจะแหบนิดนึงเพราะตอนนี้วันเสียงแหบมาก อ้าวครับ โอเคแล้วก็ไปดูตั้งแต่อันดับ สิบเอ็ด บลูเบอร์รี่แซน เขาก็เป็นคนที่ไม่ได้เก่งในขนาดนั้นหรอก มาจากอันเดอร์สวับ เขา รับบทเป็น พาพิลัสแซน ส่วนเขาก็มี ความ จะไม่ได้โหดมากเลย โอ้โห ครับนึงนะครับ โอเคเราก็มากันต่อกันเลยครับ ก็คือ ตัวนี้ก็คือเป็นน้องชายของ Underswap Papyrus เขาก็มีความโหดอยู่ แต่เขาไม่สามแต่เขา ไม่สาม ผมก็ชอบตัวนะแต่ว่า มัน เอ่อไม่สามารถชนะแซนตัวใดได้เลย ก็เลยให้อยู่ในอันดับสิบเอ็ดไป เนาะ ก็ต้องขอโทษด้วยละกันนะ อันดับสวาพาบิแซน อ่าเจ็บเลย อืม เข้าไปอ่านไปนะ <coughs> เฟลแซนนั่นเอง ผมก็ชอบอยู่แล้วแต่มันไม่สามารถชนะอันเดอร์เทลแซนได้เลยฮะ มันก็อยู่ในโลกอันเดอร์เฟลนะ มันไม่สามารถชนะ แซนยูทีได้เลย อันดับที่เก้าก็จะเป็น แซนอันเดอร์เทล ยูทีนั่นเอง เขามีความโหดอยู่นะ ก็ก็คือตัวหลักเลย เป็นกวานหลักเลยแซนยูทีอ่ะ อืม อืม เขาเป็นตัวหลักเราต้องสู้ ใน Undertale นะ เขาจะเป็นบอสของเราเลยล่ะ เป็นบอสที่เราต้องสู้แล้วก็เป็นตัวที่มาทำให้นรกตื่น <laughs> ความสามารถของเขาก็คือ ก็คงจะรู้อยู่แล้วนะนะใน Undertale ตอนที่สู้กับเขาอะ หลังจากนั้นเขาก็ มันผมก็ชอบตัวนี้มากที่สุดแหละ แต่ว่า ก็อยู่ได้แค่อันดับนี้แหละ อันดับที่แปด Underswap Papyrus ต่อเขาไม่ได้แคนก็ชนะ แต่ว่าเขาก็คือ ผู้ที่ได้รับบทเป็นสารนั่นเอง เย้ มึงนะ คือแบบ <coughs> โหดมากเลยแหละ คือเป็นพี่ชายของอาร์สวับแสน อืม แล้วเขาอยู่จะเป็นบอสตัวหลักใน Under สวับ นะ ก็จะมีประวัติน้อยนิดนึง อันดับเจ็ด ดีโนแซน เขาเป็นคนที่อยู่ในโลก ที่เขาอยู่ในอันดับนี้ความจริงเขาก็ควรที่จะอยู่อันดับสุดท้ายอันดับแรกเลย เราแต่เรียกว่า เก้าแปดเจ็ดอย่างเงี้ย แต่เขามีความแต่เขาอยู่ในโลกที่ไม่มีวันตายล่างไอ้นี่กิน skill สามารถ reset และไม่ตายได้ ให้น้ำ error ต่อให้จะถูก Error Sand ฆ่าก็ไม่ตาย แล้วถ้าเขา เอาตรง นี้ออกเขาจะเปิดพลังตายอย่างนี้ออกมาได้ โหดมากเลยล่ะ อันดับที่หก Insanity Sand ความจริง มันไม่ได้ยิงฉากนะ ก็คือที่บอกเอามาคือเป็น fan art หมดเลย เขาจะมี มองเห็นคนพารัสแต่จะไม่สามารถให้พารัสช่วยได้ ให้พารัสเป็นผู้ให้กำลังใจ ก็จะมีแค่นี้ละอันดับที่ห้าเลย Killer Sand เขาเป็นผู้ที่ ถูกคาร่าชวนไปให้อยู่ในความมืดนะ ก็เลย <coughs> แต่ยังไง ว่ายังไงอะคือแบบ อืม เอาง่ายๆ ตอนนั้นแสนจะถูกฆ่าแล้ว แต่คาร่า มาชวนว่า จะเป็นความมืดเดียวกันเดี๋ยวไหมเนี่ย มา ชวนฆ่ามอนสเตอร์ ก็เลย ได้ตาบาปสีแดงตรงนี้แต่เขาไม่ได้ระบายมา โอเค อันดับที่สี่เลย อันดับที่สี่เฮอร์เรอร์แซน เขาจะอยู่ในอันดับ ที่สี่เพราะเขามีความโหดมาก เพราะเขาเคยผ่านเหตุการณ์ ลูเทลและ แปซิฟิกและ ยินไซมันแล้วหลายรอบ และภาพนี้ผมคิดว่ามันสวยที่สุด เพราะดูสิมันดูเท่มาก อันดับที่สาม เมอร์เดอร์แซน เขาอยู่อันดับสามเพราะเขามีเลเวลจากการฆ่ามอนสเตอร์ แล้วก็ฆ่าพารัสที่มี เลเวลเยอะอันดับที่สอง อันนี้จะมาคู่เลยนะครับ คือไนแมเซนละ ดีมแซนด้วย คือผมอะสามารถตัดสินใจได้เลยเพราะ มันมันแทบทั้งสองตัวเลยอะ สู้กันก็ยังไม่ตาย แต่ว่าพอเวลาเขาก็เป็นคู่ปราบกันนั่นแหละแต่ว่า พอหลังจากนั้นนะเขาก็ พอเวลามีใครเกิดอันตรายเขาก็ช่วยกันนะอึอย่างเงี้ย อันผมจะหามาใน Google นะ แล้วก็ภาพนี้ ช่วยกันฆ่าฟิก อันดับที่หนึ่งอันดับสุดท้าย อิงแซนและเออร์เลอร์แซนคู่ปากกันเลย อันนี้วาดเองอันนี้มีคนวาดให้นะหาดูเอง ใน fan art อืมก็เขาก็ช่วยเหมือนกันกันนั่นแหละ มันก็อันดับที่สองแหละ ก็มีแค่นั้นแหละนะ ให้น้องหยิบที่โอโห อะไรกันเนี่ยจบเลยนะครับแต่ผมมีแถมให้นะครับอันนี้คือตัวที่เก่งมาก แต่ถ้า ขนาดสองตัวนี้ยังต้องกลัว <coughs> ก็คือ บิวแซน นะครับ ก็จะสามารถทำอะไรได้ถ้าอยู่ในจักรวาลเขาแต่ว่าถ้าเขาอยู่นอกจักรวาลเขาจะไม่สามารถทำอะไรนอกจากแกสเตอร์ตัวเล็กๆแล้วก็มีอันดับที่ผมยังไม่รู้ว่ามัน สามารถเป็นที่หนึ่งได้หรือไม่
ล้างอยู่ห้องน้ำมาล้างน้องหลานนี่มายืนเคลียร์อยู่นั่นน่ะ
นะ แป๊บนึงนะขอเพลงก่อนนะ อืม ก็คือ คิดก่อน ให้สักประมาณสิบวิแล้วกัน คิดเลย มันก็คือ โรโลแซน โรโลแซนนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันโหดแค่ไหน เขาไม่ค่อยแสดงพลังมาให้พวกเราได้เห็น อันนะ ก็เลยก็ต้องอยู่ในอันดับที่ยังไม่รู้อะไรมากก็ นี่ค่ะนะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะ ไปละ